เราทั้งหลาย ไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมทั้งสี่ จึงล่องลอยไปในวัฏสงสารนี้เป็นอเนกชาติ เป็นแสนเป็นล้านเป็นโกฏิกัป นับไม่ถ้วนเป็นอเนกชาติ ไม่มีที่สุด ไม่มีเบื้องต้น ไม่มีท่ามกลาง ไม่มีที่สุด ควรแล้ว ที่จะเบื่อหน่าย ที่จะคลายกำหนัดในความข้องในวัฏสงสารนี้ ถ้าหากจะเก็บกระดูกของเราที่เกิดมาตายแต่ละภพแต่ละชาติในวัฏสงสารนี้มารวมกันไปแห่งเดียว กระดูกของแต่ละคนมากกว่ากองภูเขา โตกว่าภูเขาสิเนรุราช ถ้าหากจะเก็บรวบรวมน้ำนมของมารดาที่เราได้เคยดื่มเคยกินจนเกิดมาจนเจริญเติบโตจนแก่จนตายไปแต่ละภพแต่ละชาติ เอาน้ำนมของแม่มารวมกัน มากกว่าน้ำในมหาสมุทร เพราะความเกิดมาหลายครั้ง เพราะความตายไปหลายครั้ง ถ้าจะเอาน้ำตา การร้องห่มร้องไห้อาลัยอาวรณ์คร่ำครวญยามพลัดพรากจากกัน จากบุคคลที่รัก บิดามารดาบุตรภรรยาสามีที่พลัดพรากจากกัน แต่ละภพแต่ละชาติเอามารวมกัน น้ำตาเราก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร นี่แหละ เพราะอวิชชาขึ้นมาก่อน อวิชชาไปเคลื่อนกั้น คือความไม่รู้นี่แหละครับ อวิชชาไม่รู้ เพราะตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเอาไว้ ไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรม เราจึงตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย เป็นอเนกชาติ ไม่มีเบื้องต้น ไม่มีท่ามกลาง ไม่มีที่สุด ควรหรือ ควรด้วยหรือที่เราจะต้องเกิด จะต้องตายอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆ แล้วเรา